ครับพี่น้อง เอฟ ซี วันนี้เรามาดูอาการสตาร์ทวืดของรถตระกูลยามาฮ่ากันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี อันดับแรกเลยนะครับเราจะเข้าเกียร์สองไว้แล้วหมุนล้อให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ดูนะว่าอาการสตาร์ทวืดเนี่ยนะให้ดูดีๆนะครับอย่าไปแก้ไขผิดจุดนะเข้าเกียร์สองไว้หมุนล้อได้เลยแบบนี้นะครับผมเห็นหลายท่านหลายสำนัก ใช้คำว่าแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไปทำการหย่อนคลัตช์แผ่นลงนะไปทำการตั้งหย่อนคลัตช์ลงนะครับตั้งแล้วมันก็ไม่หายหรอกนะครับเพราะว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับชุดคลัตช์แผ่นนะครับทุกท่านนะถามว่านะครับชุดคลัตช์แผ่นทำให้สตาร์ทวืดได้ไหมทำได้นะครับทำให้เกิดปัญหาได้แต่ท่านลองหย่อนดูแล้วมันไม่หายท่านต้องตั้งกลับไปที่เดิมนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ไม่ใช่ว่านะไม่ใช่ว่าท่านหย่อนแล้วท่านก็ไม่ตั้งกลับคืนนะครับมันจะสร้างความเสียหายให้มากกว่าเดิมนะครับนี่นะครับหมุนล้อได้เลยนะอันนี้ไม่ได้ถอดหัวเทียนออกนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะนะทีนี้นะครับเรามาดูกันนะครับฝั่งนี้นะครับ นี่นี่มาดูกันเลยรถคันนี้มีการหย่อนมานะครับหย่อนคลัตช์มานะดูจาก mark สีก็ต้องขออภัยด้วยนะครับกล้องของเรานะครับโฟกัสที่ mark สีไม่ได้นะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับพี่น้องนะแต่มันมี mark สีอยู่ถ้าเราอยู่หน้างานเราจะมองเห็นว่า mark สีมันไม่ตรงกันนะครับนั่นหมายความว่ามีคนไปทำการปรับตั้งระยะฟรีของคลัตช์มานะครับทุกท่านนะซึ่งมันเป็นการแก้ไขปัญหาที่ผิดจุดพอไปตั้งแล้วรถยังมีอาการสตาร์ทวืดอยู่นะครับเข็นกระตุกไม่ได้ท่านก็ต้องประกอบท่านก็ต้องทำการปรับตั้งกลับมาอยู่ในตำแหน่งเดิมสินะครับไม่ใช่ว่าตั้งแล้วตั้งเลยนะถ้าเข้าเกียร์นะครับรถมันจะกระตุกกระโดดกระชากมีผลเสียหายต่อชุดคลัตช์ก้อนคลัตช์แผ่นนะครับลูกปืนวันเวคลัตช์โซ่สเตอร์ชุดเฟืองเกียร์รวมไปจนถึงยางกระชากที่ดุมล้อนะครับแล้วก็วงล้อซี่ยางนะครับมันจะกระชากไปทั้งหมดเลยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับเราก็มาทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องออกนะ ผมเห็นหลายๆท่านนะครับพลาดนะครับพลาดนะไปทำการถอดน็อตถ่ายน้ำมันเครื่องออกนะครับในตระกูล สปาร์ค หนึ่งร้อยสามสิบห้า เอ็กซ์ วัน อาร์ M Slash Exciter อาร์ สิบห้า เอ็ม ที แล้วก็อีกหลายๆรุ่นของ Yamaha นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ คือผมเห็นแล้วนะครับว่ามีการนะครับไปถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วผิดพลาดทำให้เครื่องยนต์พังเสียหายซ่อมหลักหมื่นกันเลยทีเดียวนะครับมันจะพลาดกันตรงไหนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวชี้โพรงชี้เป้านะครับสำหรับท่านที่อยากจะทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเองนะเมื่อเราถอดออกมาปั๊บนะนี่อุปกรณ์ที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะครับก็คือคืออย่างพี่น้อง เอฟ ซี ไส้กรองน้ำมันเครื่องนะ ในขณะที่ท่านไปทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องร้อนๆท่านก็ปล่อยให้ อ่ากรองน้ำมันเครื่องสปริงมันหล่นลงไปภายในถาดทีนี้บางทีท่านไม่รู้บางทีท่านดูไม่ทันนะเวลาประกอบท่านก็เอาเฉพาะฝาปิดขันเข้าไปอย่างเดียวโดยที่ท่านไม่รู้เลยว่าไส้กรองน้ำมันเครื่องเนี่ยนะมันจะอยู่แบบนี้ในลักษณะแบบนี้ก็คือใส่ไส้กรองเข้าไปก่อนตามด้วยสปริงแล้วตามด้วยฝาปิดท่านลืมใส่ ทีนี้นะครับปั๊มน้ำมันเครื่องมันดูดเศษตะกอนขึ้นไปเศษกาวเศษเหล็กนะครับวิ่งขึ้นไปอุดตันท่อทางเดินน้ำมันเครื่อง เป็นไงครับทีนี้น้ำมันเครื่องไม่ขึ้นนะครับเครื่องยนต์พังเสียหายทั้งเครื่องเลยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะดังนั้นนะครับท่านใดก็ตามนะครับที่นะครับที่ทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องท่านต้องเช็คดูดีๆศึกษาหาข้อมูลสักนิดนึงนะตรงจุดนี้ที่ผมกำลังถอดอยู่ตรงนี้ตอนนี้ก็คือไส้กรองน้ำมันเครื่อง ชั้นที่สองหรือว่ากรองละเอียดนั่นเองจะเป็นกรองกระดาษนะครับจะมีตั้งแต่สปาร์คหนึ่งสามห้า เอ็กซ์ วัน อาร์ นะครับสปาร์คหนึ่งร้อยสิบห้า ไอ ฟินจูปิเตอร์ M slash Exciter อาร์ สิบห้า เอ็ม ที สิบห้า ขึ้นไปนะครับมีหมดเลยนะจะอยู่ตรงนี้ตำแหน่งเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับทุกท่านนะก็มีน็อตสามตัวนะครับอ่าทีนี้ให้เราดูดีๆนะครับอ่ามันเป็นฝาปิดครอบไว้อยู่ในตระกูลฟินนะครับสปาร์คหนึ่งร้อยสิบห้า ไอ นะนี่มันก็จะเป็นไส้กรองลักษณะแบบนี้ไส้กรองแบบนี้มีอายุ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรนะครับไส้กรองแท้มีอายุ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรนะไส้กรองเทียมเคยมีบางร้านหรือว่าบางท่านนะครับไปใส่ไส้กรองเทียมมาอาทิตย์เดียวลูกเบรกครับไส้กรองมันตันนะครับทุกท่านนะ และที่สำคัญรถคันไหนที่ทำการเปลี่ยนถ่ายไส้กรองน้ำมันเครื่องนะรถคันไหนที่ทำการเปลี่ยนถ่ายไส้กรองน้ำมันเครื่องละเอียดแบบนี้ให้เพิ่มระดับน้ำมันเครื่องขึ้นอีกหนึ่งร้อยซีซีนะเพราะว่าในห้องนี้จะมีน้ำมันเครื่องอยู่ประมาณหนึ่งร้อยซีซีนะเพราะว่ากระดาษมันอมไว้อยู่นะครับทุกท่านนะเวลาที่เรานะครับปล่อยออกมันก็จะไหลออกมานะครับเวลาเราเติมเพิ่มเติมกลับนะครับเราก็ต้องเพิ่มปริมาตรเข้าไปอีกหนึ่งร้อยซีซีนั่นเองนะสมมุติว่ารถเขาให้เติมแปดร้อยท่านก็ต้องใส่เก้าร้อยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะก็จะประมาณนี้นะครับอ่าทีนี้นะครับเราก็มาทำการถอดชุดคลัตช์ออกนะครับฝาครอบคลัตช์นะอ่านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี จะได้เห็นว่าอาการสตาร์ทวืดนะครับมันเป็นที่ไหนมันเป็นที่คลัตช์แผ่นหรือมันเป็นที่คลัตช์ก้อนนะครับไอ้ที่คุณไปทำการหย่อนคลัตช์แผ่นมาน่ะมันเกี่ยวข้องไหมนะครับให้ดูกันชัดๆนะครับจะได้ไม่พลาดอีกนะครับทุกท่านนะอาจจะได้ไม่พลาดอีกนะอันนี้นะครับอันนี้ผมกดคันสตาร์ทให้ดูนะเดี๋ยวผมจะขออนุญาตทำการขยับกล้องนะครับมาใกล้ๆให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ดูชุดคลัตช์ทั้งสองชุดทำงานพร้อมกันเลยนะ นี่นะครับทั้งคลัตช์ก้อนและก็คลัตช์แผ่นนะ อ่าเมื่อเรากดคันสตาร์ทเห็นไหมชามคลัตช์ก้อนนะครับมันหมุนนะชามคลัตช์ก้อนมันหมุนแต่ นะครับเขาข้อเหวี่ยงมันไม่หมุนเห็นไหมนี่ก็คืออาการสตาร์ทวืดนะอ่านะครับ กระตุกไม่ติดเพราะว่าเพลาข้อเหวี่ยงมันไม่หมุนไงอ่าตรงนี้นะครับให้รู้ให้ดูไว้นะครับอ่าบางท่านบางที่ดูไม่ชัดนะเดี๋ยวผมหาสีมาแต้มนะผมเอาสีมาแต้มน็อตเพลาข้อเหวี่ยงนะครับนี่นะเอาสีน้ำเงินมาแต้มเพลาข้อเหวี่ยงตรงนี้นะทีนี้ผมจะกดการสตาร์ทให้ดูให้ดูกันชัดๆนะครับว่า สีนะครับที่เราแต้มมามันหมุนมันขยับมันเคลื่อนที่ไหมนะครับทุกท่านนะอ้าวให้ดูกันชัดๆนี่สีมันก็ยังอยู่ที่เดิมในขณะที่ชามคลัตช์ก้อนแล้วก็ชามคลัตช์แผ่นมันหมุนนะครับนี่ก็คืออาการสตาร์ทวืดนะครับต่อให้ท่านถอดกลไกคลัตช์แผ่นออกนะครับมันก็ไม่มีประโยชน์นะครับเพราะว่าอาการสตาร์ทวืดเนี่ยส่วนมากมันมักจะเกิดจากนะครับชุดลูกปืน one way ถ้วยลูกปืน one way มันแตกนะครับทุกท่านนะเม็ดลูกปืนมันสึกไม่ว่าจะเป็นยามาฮ่าฮอนด้าหรือว่าซูซูกิคาวาซากิเหมือนกันเลยนะแต่อีกส่วนหนึ่งนะครับอาการสตาร์ทวืดเกิดขึ้นได้จากชุดคลัตช์แผ่นเหมือนกันแต่ถ้าหย่อนแล้วไม่หายหรือออกมาทำการตรวจเช็คแบบนี้ดีกว่านะครับทุกท่านอย่าไปตั้งแล้วปล่อยไว้อย่างนั้นนะไปหย่อนคลัตช์แล้วก็ปล่อยไว้อย่างนั้นความเสียหายมันจะเกิดขึ้นเพิ่มเติม และอาการสตาร์ทวืดในรถ Honda บางคันไปจบที่ชุดกลไกลดกำลังอัดของแคมด้วยนะครับทุกท่านอันนี้ก็ให้พิจารณาไปนะครับเป็นเคสเป็นเคสไปนะครับแต่ในตระกูลยามาฮ่าเชื่อเถอะนะครับยังไงก็ลูกปืนนะยังไงก็เป็นลูกปืนชุดวันเวคัดก้อนแตกนะครับทุกท่านนะก็ให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ดู คลิปนี้เป็นแนวทางก็แล้วกันนะครับในคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาทำการถอดชุดคลัตช์ก้อนแล้วก็คลัตช์แผ่นออกมาดูว่ามันจะเป็นที่ชุดลูกปืนมันถ้วยลูกปืนมันแตกหรือเปล่านะครับหรือมันจะเป็นอะไรพบกันคลิปหน้า